น้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ธรรมะทำดี สวัสดี คุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอ สุชาดาชาดก ว่าด้วยภรรยา7แบบ ณ เมืองสาวัตถี มีครอบครัวของเศรษฐีผู้หนึ่ง นามว่า อนาถบิณฑิกะ ได้เกิดเรื่องวุ่นวาย หลังจากรับสะใภ้ที่เป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่เข้ามาอยู่ในบ้าน สะใภ้ที่ว่านี้ก็คือ นางสุชาดา ผู้เป็นน้องสาวของนางวิสาขา สะใภ้ผู้นี้สำคัญตนว่า เป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่ จึงไม่ยอมก้มหัวให้กับใครเลย ในครอบครัวของสามี เที่ยวดุด่า เฆี่ยนตี ทาสรับใช้ ในเรือนของสามีอยู่เป็นประจำ แม้กระทั่งปู่ย่า ผู้อาวุโสที่สุดในบ้าน นางสุชาดาก็ไม่ได้ให้ความเคารพแต่อย่างใด วันหนึ่ง พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เข้าไปฉันภัตตาหารที่บ้านของท่านอนาถบิณฑิกะ ขณะที่กำลังแสดงธรรมอยู่ ก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย ทำไมพวกเจ้าถึงได้งี่เง่าอย่างนี้ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่า ฉันไม่ชอบกินผลไม้พวกนี้ ไปหาของที่ดีกว่านี้มาให้ฉัน เสียงเอะอะโวยวายอะไรหรือ เสียงลูกสะใภ้ของหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ เมื่อเศรษฐีกราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทราบ พระองค์จึงรับสั่งให้นางเข้าเฝ้า แล้วถามนางว่า สุชาดา คำว่าภรรยาน่ะ มี7แบบ เจ้าเป็นแบบไหน พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงเรื่องภรรยาทั้ง7จำพวก ภรรยาแบบที่หนึ่ง วัชกาพิริยา เปรียบภรรยาเหมือนเพชฌฆาต มีจิตคิดประทุษร้ายต่อสามี มิได้ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สามี รักใคร่ในชายคนอื่น ดูหมิ่นล่วงเกินสามี หาเรื่องทำลายสามี ภรรยาแบบที่สอง โจรีภริยา ภรรยาเหมือนกับโจร สามีได้ทรัพย์มามอบให้ภรรยา ก็เก็บรักษาไว้ไม่ได้ ไม่รู้จะเก็บรักษา มีแต่จะใช้ทรัพย์นั้นให้หมดไป ภรรยาแบบที่สาม ไอยาพิริยา เปรียบภรรยาเหมือนกับเจ้านาย เกียจคร้านทำงาน ไม่ใส่ใจในการงาน กินจุ มักโกรธ มักดุด่า กดขี่สามีเป็นประจำ ภรรยาแบบที่สี่ มาตาภริยา เปรียบภรรยาเหมือนแม่ โอบอ้อมอารี ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เกื้อกูลทุกเมื่อ ตามรักษาสามีเหมือนแม่รักษาลูก รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ ภรรยาแบบที่ห้า ภคินีพิริยา เปรียบภรรยาเหมือนน้องสาว มีความเคารพสามี มีความละอายใจ ทำตามความพอใจของสามี คล้ายน้องสาวที่เคารพพี่ชาย ภรรยาแบบที่หก สักขีพิริยา เปรียบภรรยาเหมือนเพื่อน เมื่อเห็นหน้าสามี มีแต่ความยินดี คล้ายกับเพื่อนรักมาเยี่ยมบ้าน รักษาชื่อเสียงวงตระกูล มีศีลปฏิบัติต่อสามี ภรรยาแบบที่เจ็ด ทาสีภริยา เปรียบภรรยาเหมือนทาส เป็นคนที่ไม่โกรธง่าย ถึงจะถูกคุกคามก็ไม่มีจิตคิดประทุษร้ายต่อสามี เอาใจสามีเก่ง สุชาดาเอ๋ย ภรรยาสามแบบแรก ต้องตกนรก ส่วนภรรยาสี่แบบหลัง จะไปเกิดในเทวโลก ชั้นนิมานรดี ภรรยาเจ็ดแบบนี้ เจ้าจะเป็นแบบไหนกัน สุชาดาตอบพระพุทธเจ้า ข้าขอเป็นทาสีภริยา ภรรยาแบบที่เจ็ด เหมือนดั่งทาสเพคะ เมื่อกลับถึงวัดเชตวัน เหล่าภิกษุพากันกล่าวถึง นางสุชาดา ผู้ที่เป็นหญิงสะใภ้เจ้าอารมณ์ แต่พอได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์แล้ว กลับเป็นหญิงเรียบร้อยไปได้ พระพุทธเจ้าได้อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมกับตรัสอดีตมาเล่า ณ เมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตได้สมรสกับมเหสี ต่อมาก็มีพระราชโอรสตัวน้อย ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าพรหมทัตเป็นอย่างมาก มเหสีของพระเจ้าพรหมทัตเป็นหญิงดุร้าย ชอบดุด่าข้าทาสบริวารอยู่เสมอ เมื่อพระโอรสเจริญวัย ก็ทรงเป็นห่วงพฤติกรรมของมารดา แต่ก็ไม่สามารถจะว่ากล่าวอะไรได้ เมื่อพระโอรสได้เรียนวิชาต่างๆ จากในวังจนหมดสิ้น ก็เดินทางไปศึกษาศิลปะที่เมืองตักกศิลา เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงสวรรคต พระโอรสก็ทรงขึ้นครองราชย์สืบมา พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยคุณธรรม แต่ด้านมเหสีเองกลับมีนิสัยดุร้ายดังเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง พระโอรสทรงครุ่นคิดถึงวิธีที่จะตักเตือนพระมารดาอยู่นาน ก็คิดไม่ได้สักที จนมาวันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปยังอุทยาน พร้อมกับมารดา มีบริวารตามไปด้วยคณะใหญ่ เดินไปสักพัก พวกข้าทาสบริวารก็เอามือปิดหู เพราะรำคาญเสียงร้องของนกต้อยตีหวิด พอเดินต่อมาสักพัก ทั้งมเหสีและบริวารก็อารมณ์ดีขึ้น เพราะได้ยินเสียงร้องของนกดูวาว อย่างนี้สิ ค่อยอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย ลมเย็นๆ สบาย เสียงนกร้อง ไพเราะ อย่างกับเสียงเพลง ฟังแล้วรู้สึกรื่นหูดีจริงๆ เสียงนกดูว่าวนี้เพราะจริงๆ ฟังเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกเบื่อ ยิ่งฟังก็ยิ่งเพราะ นั่นสินะ ถ้าได้ฟังเสียงนกดูว่าวร้องทุกวันก็คงจะดี ร้องต่ออีกนะเจ้านก อย่าเพิ่งหยุดร้องเสียละ เสียงร้องของนกทั้งสองชนิดนี้ ทำให้พระโอรสทรงคิดถึงคำจะตักเตือนมารดาได้ ใช่สินะ หากเรานำนกทั้งสองนี้มายกตัวอย่าง เสด็จแม่น่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ ลูกเอ๋ย ฟังเสียงนกดูว่าวร้องสิ ไพเราะจริงๆ เจ้าชอบไหมล่ะ ชอบพะยะค่ะ เสด็จดูสิ นกดูว่าวสีดำตัวนี้ สีก็ไม่สวย แถมลายพร้อยไปทั้งตัว แต่ที่น่าแปลก มันกลายเป็นสัตว์ที่รักของสัตว์ทั้งหลายจำนวนมาก แต่นกต้อยตีหวิดที่เราเห็นตะกี้ สีสันสวยงาม น่ารัก แต่กลับร้องแสบแก้วหู ไม่เห็นมีใครจะชอบมันสักคน ธรรมดาสัตว์ที่สมบูรณ์วรรณะ มีเสียงอันไพเราะ น่ารัก น่าชม แต่พูดจาหยาบกระด้าง ย่อมไม่เป็นที่รักของใคร บุคคลควรพูดคำอันสละสลวย คิดก่อนพูด พูดพอประมาณ ไม่ฟุ้งซ่าน ถ้อยคำที่แสดงอรรถรสเป็นธรรม เป็นถ้อยคำไพเราะ เป็นภาษิต จริงอย่างที่เจ้าพูด แม่เป็นถึงมเหสี เป็นมารดาของเจ้าแท้ๆ กลับคิดไม่ได้ ที่ผ่านมา แม่ก็เป็นเหมือนนกต้อยตีหวิดนั่นแหละ แม่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่ ขอบใจเจ้ามาก ที่เตือนให้แม่ได้สติ จากนี้ไปทั้งบ่าว ทั้งไพร่ และราษฎร คงจะรักและเทิดทูนเสด็จแม่มากขึ้น เรื่องข้างต้นเป็นชาดกหนึ่งของพระมหาโพธิสัตว์ที่ได้เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวในอดีตชาติ ขอขอบคุณผู้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับคุณผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดีงาม มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน สวัสดีครับ